ใครยังไม่เห็นรัฐบาลเนาะทุกคนใครยังไม่เห็นเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทวนให้อีกทีหนึ่ง ทวนตัวเด่นเนาะ จริงๆแล้วก็ ไลฟ์วันพุธกับวันพฤหัสอาจารย์บอกว่า อาจารย์เด่นที่ตัดเด่นไปสองหาง แรกทีเลยอาจารย์ให้เป็นในๆอ่ะมันอยู่ในชุดเด่นที่อาจารย์ไปไลฟ์พอหวยออกวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ สามสิบเอ็ดปุ๊บอาจารย์ให้ไปเด่นไปสามเออไปสามทางไอ้สามตัว ถ้าให้สองตัวเขาจะรู้ว่าอาจารย์ให้สองตัว ก็เลยให้ไปสาม นั่นแหละ ภายในสามตัวนี้อาจารย์จะเอามาทุกตัวแต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนยังไงเห็นไหม ก็จะสอดมาเรื่อยๆก็ให้ตัวเด่นไปสองตัว และก็ไล่บอกว่าไอ้ตัวที่สามนั่นน่ะเอาไปผูก นั่นไหม คือตัวตัวหนักตัวเน้นไหม <laughs> ใครพอเข้าใจใครดูทุกไลฟ์ทุกไลฟ์เนี่ยก็จะ ก็จะเห็นยังไม่เห็นจากโอ้ย ก็ย้อนแมนเนาะคนโชคลาภของคนนี่เนาะ ให้ไปไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์ตั้งแต่วันที่เจ็ดแบบเป็นทางการเลยตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วก็วันที่เก้าวันที่สิบเอ็ด ที่เห็นจะจะถึงถึงลอตเตอรี่เลยเนี่ย สามรอบ อันนั้นคือเลขเลขเต็มจำนวนตัวเต็ม และวันศุกร์ก็คือใบฟ้าชนิดเต็มเลย เนาะ วันพุธก็เห็นลอตเตอรี่เออน่าจะน่าจะรู้แต่ยัง ยังไม่ได้ลบไลค์ นะแสดงว่าไม่ได้ดูไลฟ์เนี่ยแสดงไม่ได้กดติดตามเพจถ้ากดติดตามเพจในไลฟ์ต่างๆก็จะอยู่จะได้เห็นหมดหรือถ้าคนมาส่องไหม มาส่องดูว่าอาจารย์ให้อะไรเห็นไหมหัวข้อเขาก็จะบอกอยู่นะหัวข้อไลฟ์ ก็จะไลฟ์ดูแบบนี้ไหมก็สิ บ่นาแล้วเจ้าสิคือสิซื้อว่าท่านไอ้มื้อวันนี้นะก็คือโค้งสุดท้าย คำว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยเจ้าก็ที่ซื้อได้แต่ใต้ดินเขาเปิดรับวันวันวันหวยออกวันที่สิบห้า สิบหกเจ้าก็ซื้อว่าท่าน แต่ในระบบ ออนไลน์เขาเปิดตั้งแต่วันไหนทุกคนตั้งแต่วันที่เจ็ดพุ่นนี้ <laughs> ตั้งแต่วันที่เจ็ดพุ่นนี้เจ้าซื้อท่านบ่ล่ะ วันที่เจ็ดมาเท่าทุกวันนี้ราคามันเหลือบาทละ ห้าสิบหกสิบแล้วเลขสามตัวเหลือบาทละ เท่าไหร่ อ่ะทันไม่ทันก็ว่าอีกอย่างเนาะ <laughs> เออ อ่ะ จัดไปหมดแล้วค่ะอาจารย์นั่นนะครับเพราะนั้นอยู่ในโลกออนไลน์โลกโซเชียลเราอย่าไปเสียเปรียบเขาเราจะมารอเอ ก็เข้าใจอยู่หรอกเนาะชาวบ้านเฮาไหม รอไอ้สื่อแบบเฮาบ่มีเงินกับเล่นน้ำเพิ่นใดว่าไอ้งวดชนงวด เนาะงวดชนงวด นะเวลาเขาจะแจ้งมาในวันวันหวยออกแต่ว่าหวยออกวันที่สิบหกเขาจะแจ้งเย็นเย็นสิบห้าแบบนี้วันที่สิบหกมาขาย เขาก็อั้นก็เลยไม่ถูกกับเขาสักทีพอจะไปซื้ออั้นก็ไม่ซื้อโอ้ยออกแต่ตัวอั้นทุกครั้งมันงวดเมื่อกี้ อาจารย์สามห้าห้าสามอั้นค่ะหลายคนก็มาอย่างนี้ ก็เหมือนคำสิว นะ เพราะให้ก่อนตั้งแต่ทุกครั้ง ก่อนหวยออกเป็นอาทิตย์ไหมและคนให้ทำไมได้เต็ม <laughs> ก็ไม่อยากบอกก็ไม่อยากเว่า นะก็อยากเชื่ออยู่อยากไปไอเซ็นเขาเข้าใจว่าไอเราถึงเสียเปรียบเขาถึงไม่มีโชคมีลาภให้เขามากำหนดไอ้โชคของเราแต่ก่อนเคยเจอปัญหาแบบนี้แหละพี่น้อง โอ้ย เครื่องกับโจเลยว่าคุยกันเท่าสมือเดี๋ยวก่อนนะ รอเลขเราอั้นแต่เลขเราทุกครั้งตัวในอั้นออกตลอดปีนั้นน่าจะเป็นประมาณปี ปีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเนี่ย หกศูนย์หกหนึ่งหกสองในจัน ซื้อกับเขาอยู่ ข้างบ้านยายข้างบ้าน <laughs> อั้นเนี่ย เวลา หวยออกแล้วค่อยมาบอกก็มีนะทั้งเทีย ไม่บอกเราตอนที่เราซื้อเราซื้อก่อนล่วงหน้า พอหวยออกว่าไอ้จ่ายครึ่งนะเขาว่าอั้นอย่างสี่ก็เครื่องกันตัวลางคน <laughs> ลางคนก็ไม่ได้ตังค์ก็มีไหมก็เพราะเราจดให้เขาเราไม่ได้จ่ายตังค์เขาไหม นั่นแหละนะครับหลายๆคนน่าจะเจอแบบนี้อาจารย์ก็เลย ตัดปัญหาพอเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นมา ก็เลยถูกตลอดนะก็เลยไม่ได้ใส่ใจยายข้างบ้านนะอาจารย์ห้าสามได้เต็มนั้นก็แสดงว่า ทุกคนที่อาจารย์ให้ก็คือจัดไหม นะครับถ้าใครมาเล่นวัน หวยออกก่อนหวยออกสามวันเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เต็มนะครับนะก็ไม่ได้เต็ม เอา อาจารย์ไล่ดู เกือบทุกหวย กดทุกหวยรัฐบาลดูไลฟ์ให้ดูก่อนทุกงวดนั่นแหละอันนี้มันก็ถึงเกิดจากความเชื่อมั่นเนี่ยเห็นเราก็ไปซื้อ ทำไมไม่กล้าซื้อล่ะครับรอทำไมขนาดอาจารย์ยังซื้อลอตเตอรี่เป็นหมื่นขนาดนั้นทำไมไม่กล้าซื้อต้องคิดไหม อาจารย์ให้ซื้อลอตเตอรี่ให้ดูแล้วทำไมก็ไม่ซื้อเออโอ้ถ้าไม่ถูก ถ้าเจ็บเราเจ็บไม่เยอะเท่าอาจารย์หรอกนะซื้อไม่เกินตัวละห้าบาทสิบบาทเออก็ต้องคิดอาจารย์เนี่ยต้องหมดมากกว่าเราต้องคิดดิเออถึงอยากให้คิดถึงเอาลอตเตอรี่มาให้โชว์เข้าใจป่ะเออลอตเตอรี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นล่างนั่นแหละนะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อล่างเพราะว่าลอตเตอรี่มันคือล่างแล้วนะเราก็ไปซื้อหนู จะให้บอกแล้วมันเราออกอากาศว่าได้ นะครับอาจารย์ก็ซื้อตัวเน้นนั่นแหละเลขชุดเลข เลขท้ายเลขสามตัวงวดเมื่อกี้ซื้อลอตเตอรี่สี่ห้าสามสี่สามห้าด้วยนะมันก็ไม่ได้ตังค์หนักเจ็ดสามห้าเจ็ดห้าสาม นะบางคนก็ว่าอั้นมันอั้นก็ดิหัวควนอยู่ผู้เดียวแหละเจ้าว่ามีโชคเนาะ ก็ให้ไปก้อนมูอ่ะ ไม่เห็นเยอะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวว่ากันไปนะที่อาจารย์ให้อยู่ต่างจังหวัดให้ตัวเด่นไปสอง สาม สี่และ เดี๋ยวจะบอกไปทีละอย่างอาจารย์มาให้ไป งวดงวดนี้วันที่สิบหกเนาะอันนี้ไม่ใช่ สิบหกเดือนแปดโอ้ใช่นะครับนะก็คือให้สองและสาม ไม่ต้องไปเท้าความหลังเด้อเพราะว่าความหลังลงให้ในเพจอยู่แล้วมาเป็นแปดงวดแล้วล่ะเออ ตัวเด่นตัววิ่งเนี่ยนะก็ถือว่าร่ำรวยเนี่ยเห็นเงินแสนตัววิ่งเงินแสนนะตัวเด่นเป็นตัวนี้และอาจารย์ก็บอกไลฟ์สดให้ และให้จับตัวไหนไปใส่ทุกคน ที่ตัวหนักของอาจารย์อ่ะ ใครพอจะมองออก <laughs> อ่ะมองออกเดี๋ยวให้ขึ้นให้เต็มไปเลย นะฟังจากปากกสิบ กสิบหลัก นะให้ให้ตัดสินใจเอาแล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลก็คือให้ตัวเต็มไปเลยเนาะ และก็จะบอกว่า ตัวเน้นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยจะไปพูดทีหลัง นะครับใบฟ้านะครับ ไปดูย้อนหลังเอาเด้อมันมีเข้าหลายงวดอ่ะเอาเป็นบางส่วนอันนี้ เห็นไหมงวดที่ผ่านมานะเจ็ดสามห้าเนี่ยบางคนอาจจะว่าโอ้ยอันอาจารย์ก็อยู่ที่เลขท้ายเลขสามตัว นะ สังเกตนะครับมันก็จะอยู่ที่เลขท้ายเลขสามตัวตลอดอันนั้น แล้วก็งวดที่ที่ผ่านมานะอาจารย์เราใส่เห็นไหมถ้าสังเกตเลขท้ายเลขสามตัวคนว่าเอาไว้อันอาจารย์อัน ก็จะหัวขวนอยู่ดอกเคยพูดว่าอันก็ให้ตะโดนแม่เจ้าถึงมารอซื้อหวยออกสามวันสุดท้ายเขาไม่เล่นกันแล้วจากวันนี้เขาก็ไม่เล่นกันแล้วเล่นกับมันก็อั้น ไม่อั้นก็ราคาจ่ายครึ่งแล้ว นะครับอ่ะ อันนั้นคือฟอร์มหลังอ่ะฟอร์มใหม่ เพราะงั้นก็ห้ามพลาดนี่การปฏิติประต่อนะคนที่จะของสูตรเขาก็ว่างสนุกเจ้าคือกันไม่อยากให้เจ้าเขารู้หรอกเอออ่ะเราซื้อเสร็จเรียบร้อยจบ มันจะอั้นไม่อั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าเลยทีนี้นะก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือชุดเต็มทุกคนจำชุดเต็มให้ได้ทุกหาง นะครับเด่นสองเด่นสามมันมีหลักละสามหางเด้อเบิ่งเอา นะและก็สังเกตชุด ฟังเด้อสังเกตฟังฟังฟังสังเกตชุด สามตัว จำได้บ่ ชุดสามตัวก็คือตัวหนักตัวเน้นแล้วเดี๋ยวจะไปบอกปากเอา จำได้เนาะ เพราะคนทำในจันก็จะเล่นทุกหางในในใบฟ้า บนล่างไปกลับตลอดและจะมีลำหนักลำโค่นก็คือ เลขท้ายเลขสามตัวเลขเลขท้ายสามตัวไม่พอก็จะมีตัวหนักอีกตัวหนึ่งเห็นหมดแล้วเนาะ เพราะอาจารย์ใครอยู่ห้องแนวทางอาจารย์บอกไว้แล้วนะหางเดียว แต่จะไม่ขึ้นภาพให้เด้อเพราะอาจารย์เป็นคนคนทำ เม็ดเดียวชุดถล่มเจ้ามือเป็นเจ้าแรกๆเพราะมันซื้อไม่ได้ไหมพี่น้อง ก็เราก็มีการวางสนุกเจ้าเหมือนกันก็มีเด่นไปลักษณะตามที่เห็นนี่แหละ นะครับไม่กล้าอั้นทุกตัวหรอกแต่บางทีบางครั้งเขาก็อั้นทุกตัวหรือราคาลดทุกตัว นะ <laughs> ก็เรื่องของเขานะ เนี่ยแต่มาโค้งสุดท้ายวันนี้ก็จะบอกนะทุกคนจำเลขสามตัวได้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง อาจารย์ไปทำบุญเข้าพรรษานะไปบนไว้ด้วยนะครับขอ ให้เลขเข้าเลยไปจับลูกปิงปองในในคลิป ในโพสต์เนี่ยถ้าใครสนใจถ้าใครไล่ดู ก็จะเห็น นะใครเห็นมั่งถ้าไม่เห็นก็จะฟังจากปาก ฟัง เดี๋ยวบอกตามนี้แหละคือ ชุดสามตัวตัวมันมีตัวแรกเออบอกตัวนี้เนาะตัว เมื่อกี้ให้ดูแล้วเนาะชุดไฟฟ้าชุดเต็มแล้วมันมีชุด สามตัวอยู่กี่หางล่ะก็ดูตัวแรกคือตัวไหนนั่นแหละคือตัวเม็ดเดียวของอาจารย์ นะเข้าใจเนาะตามนี้บ่ออกจากปากบ่เว้า <laughs> ยังไม่เห็นก็ไปดูเอาตัว นะอยู่ในในเพจนั่นแหละนะเลื่อนดู นะครับที่วัดป่าเอ่อวัดปราสาทหลุมดินเนี่ย ก็เขียนหัวข้อให้ดูอยู่ตัว แต่อาจารย์เอาเอาตัวหนังสือบังแต่ฟังเสียงเสียงพูดเอา นะนั่นแหละ ถ้าถ้าไม่เห็นถ้าเห็นก็ไม่เห็นก็ไปเลื่อนดู ถ้ายังไม่รู้นะเมื่อกี้ขึ้นใบฟ้าให้แล้วเนาะเลขชุดสามตัวหางเดียวก็คือ หางแรก เข้าใจบ่ นะที่อาจารย์บอกว่าตัวเด่นมันมี มีตัวไหนทุกคน สังเกตแม้หลักร้อยของอาจารย์มันเป็นเก้า แต่ไปจับมันได้ตัวเดียวกันทั้งหมดทั้งสามตัว ก็เลยขอฟันในหางแรก นะอาจารย์มีโอกาสที่จะไปแก้บนอีกอยู่ด้วย <laughs> เพราะมันมีอภินิหารลึกๆเดี๋ยวเราให้ฟังนิดนึงไปป่าวัดไหมไปป่า ไปขอไปบนไว้แล้วไปจับลูกได้แล้วครับกับ หมาอยู่ในวัดประมาณ เยอะนะ อยู่หน้าโบสถ์ หน้าวิหาร หมาเห่าเหมือนหอนเหมือนเห็นอะไรไหม ก็เลยบอกว่ามาทำบุญ กำลังจะอ้าปากเห่าหอนขบวนแบบพร้อมกัน มันมีเสียงเหมือนอะไรอยู่หล่นใส่หลังคาพระอุโบสถดังโป๊กเหมือนกับว่าห้ามเห่า หมาอ้าปากค้างเลยไหมพี่น้องถ้าไปกลางคืนวิ่งป่าราบนะหลายๆเอ่อไปด้วยกันกับทีมงานสามสี่คนน่ะจะวิ่งนั่นแหละหยุดมองกันทุกคนมองหน้ากันลึกลักคนหัวลุกเหมือนกันทุกคนเนี่ย ก็เลยไปโอ้มันถูกเลขแล้วงวดนี้นะได้แล้วได้แล้วนะ ก็เลยเกิดขนหัวลุกตรงกับเลขชุดนี้ เออนั่นแหละชุด บอกทำนี้ก็ดีข้อหูแต่ ทุกตัวในใบฟ้านะครับก็ไม่ต้องทิ้งเด้อนะ ทุกตัวไม่ต้องทิ้งก็เล่นทุกตัวนั่นแหละแต่จะหนักก็คือมีลำหนักลำโค่นให้หนักกว่าเพื่อน ไม่ใช่ว่าเม็ดเดียวก็เฉลี่ยได้เม็ดเดียวโอ้ยบ่ถูกก็บ่มี <laughs> แต่น่าจะอั้นอยู่เนาะพี่น้องนะว่ามาราคามันลดเหลือบาทละ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาสามตัวมันบาทละร้อยเลยไหมจากบาทละพัน นะ มีโอกาสอยู่ และเดี๋ยว ที่อาจารย์ไปแก้บนสามห้าห้าสามที่วัดตาเซเดี๋ยวบอกก่อนตะวันไม่มีเลขอาจารย์หรอก ไปวันนั้นไปเจอไอ้ ช่องยูทูบเบอร์หลายช่องอยู่นะเดี๋ยวขึ้นตัวนี้ แต่เอาซื้อไว้จักบาทสองบาทก็ได้เด้อ <laughs> เนี่ย มันขึ้นมันจุดได้ตัวนี้นะที่ไปแก้แต่ว่า ไม่ได้ขอหรอกนะทุกคน ก็ล่องเบิงนะ แต่มันมันก็แปลกตรงที่ว่า ยูทูบเบอร์ก็เลยส่องใส่ใส่เอใส่ไอ้นั่นไหมใส่หลักกิโลอันนี้ก็คือหลักกิโลมันอาจารย์จุดได้หกได้หนึ่งได้แปด หลังหวยออก สี่สามห้าแล้วล่ะ ที่อาจารย์ไปขอและดูดูดูเลขเอหลักกิโลไหมพี่น้อง แต่ก็ไม่เพราะว่ามันจะมาหรือมันไม่มาก็ไม่รู้แล้วดูเรื่องหลักกิโลมันก็มีเลข นี่ไหม ที่จุดธูปได้ไหมส่วนมากแต่รู้จะเข้าหรือเปล่าเนาะ มันได้ว่ากันเดี๋ยวได้เอามาให้แล้ว นะมันมันเป็นเลขอยู่ในเลขธูปทุกตัวเลยไหม นี่ไหม และที่สำคัญเลขที่ของเอ่อ ตาเซยายมีตาเซยายมีเนี่ยหลักกิโลนี้มันอยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ นะครับ เนี่ย ดูเลขเลขเลขศาล ให้ทุกคนดูสังเกตเลขศาลตาตาเซหลักกิโลมันเป็นเลขหนึ่งแปดเนี่ย <laughs> มันทำไมตรงกันนะอาจารย์แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังเด้ออันนี้สิเสียบ่เสียกับ สิออกบ่ออกกับบ่ฮู้ เนาะคือเราไปแก้บนซื่อๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แปลกแต่หลายๆคนที่ไปดูเขาก็ ออกอาจารย์ออกนะเขาว่ามันตรงกับเลขกิโลหลักกิโล เพราะเลขธูปของเรามันได้หกหนึ่งแปดไหมเขาว่าเลขธูปก็หนึ่งหกก็มีหนึ่งแปดก็มี และหนึ่งแปดมันตรงกับ เลขบ้านเลขที่เออก็เลย ครับอาจารย์ก็ซื้อลอตเตอรี่อยู่ในในในศาลเนี่ยได้สามตัวได้หกหนึ่งแปดพอดีไว้สองใบ กับบริเซียหลายไปไหนดอกเกิดเกิดถูกเกิดใช่ไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องมันเป็นสิ่งที่ มองไม่เห็นเนาะขันหูมันก็รวยกัน ทั่วประเทศแล้วล่ะ <laughs> อ่ะอันนี้เล่าให้ฟังเพราะมันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วไหม นะเดี๋ยวก็สิว่า โอ้ยทำไมไม่พูดหวยออกมาพูดเห็นไหมจริงๆแล้วอาจารย์ไลฟ์บอกตั้งแต่วันวันจันทร์แล้วเลย วันจันทร์ที่เจ็ดแล้วล่ะ นะครับ งวดที่ งวดที่บ้านเลขที่สามสิบห้าเออ ก็ ก็ซื้อใบบาทสองบาทก็ว่าต้องไปเสียหลาย มันไม่มีในเลขสูตรหรอก หรือว่าท่านจะเมตตา <laughs> เพราะถ้าเข้าเราไม่ซื้อเราก็ต้องไปบนอยู่จะไปแก้บนอยู่ดีไหม ก็เลยซื้อไว้อยู่ดอกบาทสองบาท อาจารย์บนไว้สองที่แต่ไม่รู้จะเข้าของเจ้าไหน เจ้านี้ก็บนเหมือนกันว่าถ้าเข้าสามตัวนี่หกหนึ่งแปดก็จะถวายหัวหมูเด้อ <laughs> ก็ไม่รู้จะไปบน ที่ไหน ระหว่างวัดปราสาทลุ่มดินอำเภอโนนนารายณ์และตะเซสองที่ นะครับลองดูหรือเลขสูตร บนเว้นหลายหม่องคือกันพี่น้อง นะสรุปแล้วขอให้เลขเราเข้านั่นแหละ กดไลค์หน้าหน้าเฟซทุกครั้งอ่ะประมาณนี้แหละลองเอาไปเบิ่ง เห็นกันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวรอวัน วันหวยออกก็คือวันพุธนะครับไม่ได้มาไลฟ์เนาะจะมาไลฟ์วันเอ่อช่วง บ่ายสามกว่าๆช่วงที่เขา หมุนรางวัลเลขหน้าเลขท้ายนะครับมารอลุ้นพร้อมกัน เท่านั้นแหละรอติดตามอีกทีหนึ่ง นะว่า จะมีโอกาสเดินทางไปแก้บนไหมนะครับ ก็ทุ่มทุนเยอะอยู่ด้วยพี่น้องถึงกล้าอัดเพราะเราบนนะอาจารย์ถึงเล่นในเลขเลขสูตรก็เล่นทุกตัว ทุกตัวทุกครั้งมันก็จะได้ได้ต่างแต่เราก็จะมีตัวหนักไง ตัวหนักก็คือเลขเลขท้ายเลขสามตัวนะอาจารย์จะทำแบบนี้และหนักแล้วตัวไหนที่มันสื่อเรา นะจิตเรามันผูกอาจารย์ก็จะจัดตัวแบบนี้แหละมันก็จะได้เต็มเต็ม นะตัวเดียวสามเด้งสี่เด้งก็จะเป็นแบบนี้ นะลองลอง เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับอ่ะประมาณนี้แหละเนาะ หวยไทยครับอาจารย์เอาให้หมดแล้วเด้อบัดนี้นี่จะสิอำลาพี่น้อง <laughs> นะครับเห็นหมดกันแล้วเนาะเดี๋ยววันพุธค่อยเจอกันนะครับมา มา ลุ้น พร้อมกันนะมามารอผลลุ้นรางวัลพร้อมกันนะรีบรีบไปหา นะได้ลอตเตอรี่ให้ยังก็เอาไปก่อนนะเดี๋ยว นะอันนะนะของอาจารย์อันแน่นอนนะครับประมาณนี้ นะ ส่วนเสื้อก็เหมือนเดิมนะทาง inbox เพจนะครับมีไซส์ละห้าตัวเท่านั้นนะครับนะ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีเด้อร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง